สวัสดีครับ พบกับรายการลองขับครับวันนี้ครับเราได้มาทดลองขับนะครับ jaecoo 6 หรือ J6 คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% สไตล์ off-road นะครับ ด้วยรูปทรงของเขานะดูเพื่อนๆดูรูปทรงครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็น boxy แบบนี้นะฮะแน่นอนฮะชาว off-road ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะฮะด้วยรถทรงนี้นะเขามาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับมีทั้งมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยราคาเขาอยู่ที่ 1,099,000 บาท และคันนี้ฮะเป็นมอเตอร์คู่นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาท มันจะลุยได้จริงหรือเปล่ากับเจ้า off-road ไฟฟ้าคันนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องรอติดตามครับ กับเส้นทางนี่ดูฮะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะ ฝนนะที่ตกมาเมื่อคืนทำให้เส้นทางของเราเนี่ย เละเทะใช้ได้ทีเดียวแล้วก็ปริมาณน้ำนี่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับคันนี้สามารถลุยน้ำได้ลึกขนาดไหน1,200,000 กว่าบาทกับระยะทางวิ่งนะฮะ418 กิโลเมตรสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีมันจะเจ๋งขนาดไหนมันจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามครับ โอเคครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ครับเราอยู่บน jaecoo นะครับ 6 EV ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ฮะเราอยู่ในตัวของ All Wheel Drive 4 Wheel Drive นั่นเองนะครับมอเตอร์คู่นะครับนะ279 แรงม้านะฮะแรงบิดนะครับอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บนเส้นทาง off road เจ้า jaecoo 6 EV คันนี้นะฮะจะสามารถทำให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆ บนสนาม off road แห่งนี้ไปได้ง่ายดายขนาดไหนกับยางเรเดียลติดรถเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ All Road All Road คืออะไรฮะเพื่อน All Road คือคำนวณให้เราเองเลยนะครับนะว่าเส้นทางเป็นยังไงเขาก็จะคำนวณกระจายแรงกระจายน้ำหนักไปนะครับกระจายแรงหมุนของล้อไป ตอนนี้ฮะเราอยู่ในร่องทาง เป็นโคลนครับเป็นโคลนเป็น muddy เป็นแบบเละเทะมากครับเพื่อนๆฮะดูทางข้างหน้าดินี่เราปล่อย walking speed ไปนะฮะแตะคันเร่งเบาๆเพื่อนๆ เฮ้ย ไปแบบเนียนๆนะเพื่อนๆฮะ ย้ำอีกทียางเรเดียลติดรถเพื่อนๆ เฮ้ย ไปโคตรง่ายฮะเพื่อนๆฮะ ไปโคตรง่ายเลยนะครับนี่ ไปผ่านไปได้นะฮะ สบายสบายด้านหน้าของเราเป็นเนินชันนะเนินชันแถมเป็นโคลนนะฮะแถมเป็นโคลน เราต้องเติมคันเร่ง แต่ไม่ต้องห่วงฮะ torque คันนี้เยอะอยู่แล้วนะเพื่อนนะแต่ มันยางเรเดียลไงเพื่อนถ้ายางเป็นยาง all terrain หรือยางไปเปลี่ยนยางเนี่ยมันจะไปง่ายกว่านี้ แต่ระยะทางวิ่งมันจะลดน้อยลง เดี๋ยวเรามาอยู่ยางเรเดียลติดรถว่ามันขึ้นได้เจ๋งขนาดไหนไปฮะ ตรงนี้ค่อนข้างชันแล้วนะเพื่อนๆนะดู เนี่ยแล้วเราก็เติมคันเร่งเฉยๆไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆเลย เติมไป ก็มีปั่นเล็กน้อยนะฮะแต่เติมไปอยู่นะปั่นมันปั่นเล็กน้อยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรยางเรเดียลนะฮะผมแล้วก็เรียกได้ว่า มันไม่ได้เหมาะกับเส้นทางแบบนี้นะฮะยางนะฮะแต่มันสามารถไปได้เว้ยเพื่อน ดูดิ เติมคันเร่งนะ นิดเดียวนะแล้วก็ ปุ๊บขึ้นมาอยู่บนยอดเนินแบบง่ายดายเขามีโหมดนะฮะช่วยในการลงทางลาดชันด้วยนะแต่ผมขออนุญาตไม่ใช้เพราะว่ามันจะลงเร็วไปหน่อยเพราะมันลื่นนะครับเดี๋ยวเราเบรกเองดีกว่านะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมมา แต่เขามีนะระบบนะ เดี๋ยวเราไปดูนะลงประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเลย เนี่ยเห็นปะ ในการขับขี่ออฟโรดอ่ะเพื่อนๆฮะ กล้องเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะว่า มันบอกนะครับ ว่าสองด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเรามีอะไรบ้างนะฮะเพื่อนๆฮะมันก็จะทำให้เราขับขี่ออฟโรดได้ง่ายขึ้นถ้า ระบบมันช่วยแบบนี้เพื่อนๆเอ้ย ผมบอกเลยว่าใครก็ขับเส้นทางออฟโรดได้แถมผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเข้าไปเที่ยวป่าไปเที่ยวออฟโรด แบบไร้มลพิษฮะเพื่อนๆฮะไม่มีควันดำฮะเสียงไม่ดังสัตว์ป่าไม่แตกตื่นฮะไปแบบเงียบๆนะฮะแล้วก็พาเราลุยไปได้ทุกที่ตอนนี้ฮะแล้วก็ทางของเราทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะฮะเป็นโคลนเป็นมัดเละเทะนะฮะเนี่ยคุมง่ายดายมากเลยเพื่อนเลยเนี่ยผมหักมุมอะไรเอาปั่นปั่นปั่นนิดๆปั่นนิดๆเอาไปไปไปต่อเอาไปต่อ คือ ด้วยความรถเขาอะ หน้าสั้นหลังสั้นเพื่อนๆนะฮะมันทำให้การเข้าไปที่เนินชันและออกจากเนินชันเนี่ย ทำได้อย่างง่ายดายมากเลยมันเป็นทรงของทรงกล่องอะรถออฟโรดเนี่ยชอบทรงนี้อยู่แล้วนะเพราะมันสามารถทำให้แบบผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายๆเลยหน้าสั้นหลังสั้นสบายอยู่แล้วนะฮะไม่ติดไม่ขูดหน้าไม่ครูดอะไรทั้งนั้นแต่ คันนี้มันเตี้ยไปหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันไม่นะเขาออก รถเดิมจากโรงงานนะเพื่อนๆเอ้ยนะมันก็จะนิดนึงนะฮะนะ เพื่อนๆนะเดี๋ยวปึ๊บ เราเติมนี่เห็นป่ะผมจอดทุกมันติดแล้วนะเพื่อนแต่ผมเติมไงผมเติมคันเร่งมาหน่อยมันก็ไปนะดูดิ มันไปนะเพื่อนเนี่ยมันไปข้างๆอ่ะดูดิ <laughs> เพราะมันเป็นยางเรเดียลไงเพื่อนๆนะฮะเป็นยางเรเดียลไงเนี่ยเห็นนะแต่เวลาระบบมันจับแล้วมันไปของมันเองเลยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม
I'm here.
นะ นี่ผมขับมานะมีบางจังหวะที่ผมลงแรงๆไปหน่อยนะแบตก็ไอ้ใต้ท้องก็จะกระแทกนิดนึงแต่ถ้าหย่อนๆก็ไม่โดนนะไม่โดนเหมือนกันไม่โดนนะฮะแต่เขาแข็งแรงอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับเราไปต่อทางนี้นะฮะอันนี้เป็นเนินเอียงคือทุกอย่างอะนะครับทุกอย่างอะบนที่เราจะเจอได้ในเส้นทางแบบธรรมชาตินะผมเส้นทางที่เราไปท่องเที่ยวนะมีหมดอยู่ในสนามนี้นะครับผมและตอนนี้ก็เป็นโคลนด้วยเนี่ยสบายนี่พอเนินเอียงปุ๊บเห็นหมด นะเห็นหมดนะครับว่า
Bluetooth phone is not connected.
เอ๊ะ
Please connect and try again.
ผมไม่ได้พูดกับคุณนะฮะนะฮะผมไปต่อเพื่อนอันนี้โคลนเละๆเลยเพื่อนๆนะตรงนี้เละเทะเลยเห็นไหมรถมันก็จะหมุนของมันไปเรื่อยเปื่อยนะเพื่อนๆนะดูเลย พวงมาลัยน้ำหนักดีนะเพราะว่าเข้าเส้นทางออฟโรดแบบนี้น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเบาดีนะครับแต่ถ้ามันมีแบบเส้นบอกซะหน่อยนะเราจะได้ไม่หลงพวงมาลัยจะขับง่ายขึ้นอีกเยอะเลยแต่ตอนนี้ก็ขับง่ายแล้วเนี่ยเพราะเราดูสัญลักษณ์ตรงนี้เอาไว้นะฮะได้ไม่หลงพวงมาลัยนะเพื่อนนะเนี่ยมันไปของมันเรื่อยๆเลยนะฮะดูดิดูดิ ถ้าเป็นรถแบบสันดาปนะต้องเติมคันเร่งกันยับเลยนะถ้ามันเป็นยางเรเดียลเนี่ยเพื่อนอันนี้แบบเฮ้ยดูดิ อย่างว่า torque เขาเยอะเนาะนะมันก็ลงมาแบบง่ายๆนะครับเพื่อนนะ นี่เราหักพวงมาลัยปุ๊บเติมคันเร่งหักพวงมาลัยเติมคันเร่งอย่างเดียวเพื่อน ไม่มีอะไรมากนะฮะ เนี่ยเห็นไหมรถมันก็หมุนหมุนหมุนไปนะฮะ แล้วมันก็ไปตามทางของมันอะนะฮะสบายสบายผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายนะเพื่อนฮะนะเอาล่ะเพื่อนๆฮะมาถึงอีกหนึ่งจุดนะ ของเรานะครับที่เราจะทดสอบในวันนี้นอกจากเส้นทางที่เป็นทางชันนะครับทางลงเนินชันๆนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆคงอยากรู้นะฮะว่าเขาสามารถลุยน้ำได้หรือเปล่าเพราะในป่าเวลาฝนตกเฮ้ยมีน้ำต้องข้ามลำธารอะไรอย่างนี้คันนี้สามารถลุยน้ำได้ถึง60เซนเดี๋ยวเราลงน้ำให้ดูนะครับตอนนี้ประมาณ50นะครับ น้ำเพราะว่าฝนตกมานะครับก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องลึกชนใต้ท้องแหละนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันข้างหน้าของเราคือบ่อน้ำครับลงไปดูกันครับเพื่อนๆฮะ walking speed ธรรมดาเลยชิวๆเลยเพื่อนๆป๊าบ ปึ๊ส อายา ลงมาเบาก็บอกให้ลงมาเบานะฮะลงมาเบาแล้วก็ไป walking speed ดูเขาจะมีนะเห็นไหม please brake แต่ผมไม่เบรกไงเอ้ยเบรกไม่ได้ดิอยู่ในน้ำจะไปเบรกไหนอะบ้าเหรอเบรกก็น้ำเข้ารถไปต่อนะฮะเอ้ยลุยนะฮะ โอ้โหสบายหายห่วงครับเพื่อนฮะน้ำท่วมน้ำขังนะฮะในกรุงเทพนะครับ jaecoo หรือ J6 นะฮะ สบายนะครับสบายหายห่วงอ่ะอันนี้ ง่ายๆในโหมดของ All Road นะฮะแต่เขามีหลากหลายโหมดมากนะเพื่อนๆนะ ในการขับขี่นะที่ให้เราเลือกนะโหมดของการขับขี่ให้เราเลือกนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยปั๊บ แบบหนึ่งระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยนะเพื่อนๆนะด้านหน้าเขาเป็น MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็น multi-link นะครับผมนะก็ปรับเซตมานะครับเพื่อความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่เนาะเพื่อนๆนะก็ ปรับเซตมาได้ดีนะครับในเส้นทาง off road นะขับง่ายขับสบายเลยนะครับขับง่ายขับสบายเลยเดี๋ยวเรามาดูโหมดการขับขี่กันดีกว่าเพื่อนๆ jaecoo 6 คันนี้นะฮะ นอกจาก all road ที่เราขับไปเมื่อกี้นะฮะก็ยังมีอีกหลากหลายโหมดนะฮะเพื่อนๆให้เราได้เลือกใช้กันเลือกใช้งานกันนะฮะเราเริ่มจาก all road เมื่อกี้ก็ระบบก็ทำงานเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยเติมคันเร่งอย่างเดียวนะครับประคองพวงมาลัยเติมคันเร่งอย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆฮะนะมา slippery นะครับผมนะระบบนี้นะครับก็สำหรับถนนเปียกถนนลื่นนะครับนะระบบก็จะทำงานทำให้เราปกติเลยทำให้เราวิ่งได้อย่าง smooth สบายขึ้นนะครับผมในโหมด beach นะครับพวกทรายทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็นะมีการปิด ESP ไปนะครับมีการปิด ESP นะครับผม Muddy เมื่อกี้เลยที่เราวิ่ง muddy เนี่ยนะครับเขาก็ปิด ESP ให้เราเหมือนกัน แล้วก็จะพยายามกระจายแรงในล้อต่างๆ ให้เรานะครับผมนะในโหมด bumpy นะครับก็จะเป็นพวกหินนะครับโหมดแบบทางขรุขระนะหินลื่นหินลอยอะไรอย่างเงี้ย bumpy จะช่วยเราได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับ ขับในเมืองก็ยังมี Eco Mode ให้นะครับผมถ้า Eco Mode มันหนืดไปนะครับไม่ชอบทำไมมันออกตัวหนืดเหลือเกินนะฮะยังมี normal mode ให้ได้ลองนะครับผมอยากจะซิ่ง มีสปอร์ตนะฮะมีสปอร์ตนะครับอยากซิ่งมีสปอร์ตให้แถม ยัง custom ได้นะครับผมว่าเราอยากได้แบบไหน custom เอาเองเลยนะครับนี่คือโหมดการทำงานทั้งหมดนะครับ ของเจ้า jaecoo 6 หรือ J6 เรียกง่ายๆเพื่อน J6 นะครับผมนะประมาณนี้ครับเพื่อนนะอ่ะภายในเฮ้ยสีสวยว่ะเพื่อนผมชอบนะเขาเอาสีเทาเนี่ยนะ ตัดกับสีเขียวขี้ม้าเพื่อนติดสีเขียวขี้ม้าเดินได้เป็นสีส้ม อ่อนๆเฮ้ย มันดูหรูหราดูหรูหราดูลงตัวดีนะฮะเพื่อนฮะก็ เฮ้ยดูเท่ดีแล้วก็ ตัวนี้นะฮะด้วยความก็เป็นตัวท็อปนะก็จะได้ลำโพง Infinity มานะครับผมนะก็วัสดุ ที่เลือกใช้เลือกให้มานี่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับที่ให้มากับเจ้า jaecoo 6 คันนี้นะครับผมวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะแดชบอร์ดบุนุ่มทั้งหมดนะฮะส่วนที่เป็นพลาสติกก็จะเป็นสีเป็น gloss เป็น black gloss หมดเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับหน้าจอขนาด 15 นิ้วใหญ่เบิ้มเลยเพื่อนๆเอ้ยชัดเจนด้วยกล้องนะฮะกล้องดู โคตรชัดนะฮะกล้องมีรอบคันนะ360 องศามี 3D ด้วยนะครับผมนี่ ไม่ได้นะครับบดกันแล้วแป๊บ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  นี่เป็น 3D ด้วยนะเพื่อนๆฮะนี่ ดูนะฮะสุดยอดครับเพื่อนๆครับนะอันนี้ดีนะครับชอบนะครับ ลงมาด้านล่างก็เป็นช่องแอร์นะตรงนี้นะก็ วัสดุก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมนะตรงนี้ก็เป็น wireless charge มีมาให้นะครับมีUSB นะครับอยู่ตรงนี้ Type A นะครับ Type C มาให้อยู่ตรงนี้แล้วก็ที่วางของด้านล่างเป็น double ตรงนี้นะครับคอนโซลเป็น double นะครับเป็นวางของด้านล่างได้ด้านบนได้นะครับผมนะเปิดอย่างนี้ใช้งานง่ายๆดีใช้งานง่ายดีนะครับกล่องเก็บของ ครับในฟังก์ชันของเบาะเนี่ยเขา let's to present มากเลยนะครับเขาบอกว่าเบาะเขาเนี่ย นั่งสบายนะครับแล้วก็มีการปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีทั้งลงฝั่งคนนั่งนะเพื่อนๆนะ ฝั่งคนนั่งด้านหน้านะเพื่อนนี่ เบาะนี่ ปรับ พับเข้าหาล็อกคอได้เพื่อนๆฮะ หมดปัญหานอนหลับบนรถแล้วคอตกงี้ไม่ได้มีล็อกเหมือนเครื่องบินเลยเพื่อนสบายเลยตรงนี้นะฮะมาพร้อมเบาะนวดนะครับระบายอากาศนะครับเวลามันเบาะมันร้อนเนี่ยมีเป่าลมเย็นออกมาระบายอากาศได้นะครับผมแถมมีที่รองน่องแบบยาวๆแบบ lazy chair เลยอะเพื่อนเอ้ยปรับนอนแล้วก็นวดไปเรื่อยๆได้นะครับคนนั่งเบาะคนฝั่งคนนั่งเนี่ยนะครับก็จะ มีแบบรองน่องที่ยาวหน่อยตรงเนี้ย มันจะยืดฝั่งคนขับเนี่ยมันจะยืดได้เฉยๆนะครับเพราะว่าจะลองน่องไปมันก็ ไม่ได้ใช้นะเพื่อนเราเป็นคนขับเนาะเราก็ต้องทำใจนะครับฝั่งคนนั่งก็สบายกว่าอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนภายในของตัวรถก็ค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับกว้างขวางเพราะว่าด้วยทรงของตัวรถแหละเขาเป็นทรง box ทรงกล่องนะครับผมเป็นทรงกล่องเพราะฉะนั้นนั่งสบายนะครับโล่งโปร่งสบายแถมมีอันเนี้ย panoramic roof อยู่ตรงนี้นะครับผมสบายเลยมาโล่งโปร่งสบายเลยเพื่อนๆฮะแล้วทรงของตัวรถ แม่ โดนใจคนไทยแน่นอน หลังจากที่เรานะครับขับบนเส้นทาง off-road เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเราออกไปลองบนถนนดำกันสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่า ถ้าช่วงล่างเขาปรับเซตมาให้นุ่มนวลในการขับขี่ off-road ได้ขนาดนี้นะฮะบนถนนดำเนี่ยมันจะนิ่มมันจะย้วยหรือเปล่านะเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันบนถนนดำนี่ ถนนดำตรงนี้เลยเพื่อนๆด้านหน้านี่แหละนะครับผมเดี๋ยวเราลองกันดู นะฮะ ลองเลยเพื่อนๆ ลองเข้าโค้งดู อย่างนี้ฮะเพื่อนๆฮะ เขาปรับเซตมาเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับเหมือนรถจากประเทศจีนทั่วไปนะครับแต่ปรับเซตมาค่อนข้าง ก็มีอาการนะมีอาการโยนเล็กน้อยถ้าเราเข้าด้วยความเร็วนะฮะผมนะมีอาการโยนบ้างนะครับแต่ไม่ได้มากไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรนะครับแต่การดูดซับแรงสั่นสะเทือนของหลุมบ่อที่เราวิ่งผ่านเนี่ยเราลูดผ่านไปเลยเนี่ยนะฮะ ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีน่าจะชอบนะช่วงล่างของเจ้า jaecoo 6 EV คันนี้นะครับผมแต่ถ้าเดี๋ยวเราลองขับขี่ด้วยเพิ่มความเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ ดูสิ เนี่ย เขาดูดซับแรงดีนะครับ เฮ้ย ใช้ได้นะเพื่อนๆ ถ้า ให้เทียบนะเพื่อนนะ ช่วงระบบช่วงล่างของเขาอะนะฮะคือถ้าเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงก็จะมีอาการโค้งให้เราได้สัมผัสได้บ้างแหละมันเป็นธรรมดาของรถทรงนี้นะฮะเพื่อนๆครับเพราะว่ารถมันทรงไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขับเร็วบนถนนลาดยางแบบนี้นะครับผมมันออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่เป็นหลักนะครับผมไม่ได้ออกแบบมาเพื่อขับขี่ความเร็วสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงล่างเขาจะปรับเซตมาให้เข้ากับตัวรถของเขาอะนะฮะก็จะประมาณนี้ผมว่าถือว่าดีนะเพื่อนฮะขับเนี่ย ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้ย้วยจนปวดหัว ครับผมอันเนี้ยปรับเซตมาได้ดีนะครับไม่ได้ย้วยจนปวดหัวอะไรนะครับถ้าเทียบกับ คู่แข่งที่ไซส์ใกล้เคียงกันทรงนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนมีอาการนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะแต่มันเนี่ย เฮ้ย โอเคอะผมว่าผมชอบนะ โอเคนะ สรุปแล้วมันเป็นอย่างไร คุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลงไปสรุปข้างล่างครับ ไปฮะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆฮะกับการทดลองขับนะครับบนถนน ดำนะฮะและบนเส้นทางออฟโรดนะครับแบบ station แบบที่เป็น muddy แบบเละๆแบบนี้นะครับกับเจ้า jaecoo นะครับ 6 EV คันนี้นะฮะผมคันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับมอเตอร์คู่นะครับผมนะที่ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link นะครับผมที่ปรับเซตออกมาเพื่อความนุ่มนวลนะฮะในการขับขี่ของออฟโรดเมื่อกี้ที่เราลองกันมานะฮะผมระบบต่างๆนะครับของเจ้า jaecoo คันนี้นะครับผมสามารถนะครับพาเราไปได้แบบง่ายๆเลยเพื่อนเพื่อนๆที่ไม่เคยไปบนเส้นทางโคลนหรือเส้นทางที่แบบค่อนข้างที่จะเละๆโหดๆแล้วทางเนินชันๆหรือลุยน้ำแบบเมื่อกี้นะฮะต้องบอกว่า jaecoo คันนี้สามารถพาเพื่อนๆไปได้สบายๆแบบหายห่วงอย่างแน่นอนนะฮะระบบโหมดการขับขี่ต่างๆที่เขามีมาให้นะครับไปแบบ smooth ด้วยดิเพื่อนๆฮะนะช่วงล่างพวงมาลัยนี่น้ำหนักดีน้ำหนักกำลังดีเลยทีเดียวในการขับขี่ออฟโรดถือว่าผ่านเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้ยางเดิมติดรถเพื่อนยางเรเดียลติดรถมายังไปได้ขนาดนี้ครับเพื่อนฮะผมถือว่า ผ่านเลยเยี่ยมนะครับผมบนเส้นทาง on-road เมื่อกี้เราไปลองมานะครับด้วยการปรับเซตช่วงล่างที่เพื่อความนุ่มนวลสะดวกสบายนะครับผมนะเขาดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนั่นแหละนะครับผมในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอาจจะมีอาการโค้งเล็กๆให้เราได้สัมผัสนะครับแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับผมก็ถือว่ารับได้นะครับนุ่มสบายนุ่มนวลดีอัตราเร่งไม่ต้องห่วงครับแรงนะครับ279แรงม้าเพื่อนแตะปุ๊บ พุ่งสบายสบายเนียนๆขับเนียนๆเลยนะครับในเมืองขับมี eco มาให้นะครับอยากสนุกนะครับขับสปอร์ตสบายๆฮะเพื่อนฮะกับเจ้า jaecoo 6 คันนี้นะครับผมนะกับราคา 1,249,000 บาทนะครับ ระยะทางที่ได้มานะครับเขาบอกได้ประมาณสัก418 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งนะฮะ ผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะฮะมันน้อยไปนิดนึงกับราคาที่เขาตั้ง มันค่าตัวมันสูงกับระยะทางวิ่งมันได้น้อยนะฮะเพื่อนๆก็อาจจะดูว่าเฮ้ยโหฉันจ่ายต้อง1.2 ล้าน 1.2 ล้านกว่านะครับ418กิโลเมตรนี่ NEDC ด้วยนะเพื่อนลบลงไปนะฮะก็เหลือประมาณสัก300กว่า300กลางๆนะครับน่าจะไปได้อยู่นะครับ300กว่ากิโลเมตร กับ1.2 ล้านนะครับผมก็ ลองดูแต่มันโอ้โหมันเนียนจริงว่ะเพื่อนมันขับดีมันเนียนแล้วทรงกล่องนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยโอ้นะครับโดนใจสายออฟโรดอย่างแน่นอนนะครับยิ่งหน้าสั้นหลังสั้นแบบนี้นะฮะแล้วทรงกล่องแบบนี้แต่งสวยแน่นอนฮะก็ลองดูนะฮะไปลองทดลองขับดูนะครับกับเจ้า jaecoo 6 EV คันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับลองขับ by Grand Prix Online นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ